เดี๋ยวสิคุณ คือฉันอยากรู้ว่าคุณยังอยากลาออกอยู่หรือเปล่าอ่ะ อย่าลาออกเลยนะคุณ เชื่อฉันเถอะ
จดหมายลาออกของฉันเนี่ย มี หมาบ้าที่ไหนไม่รู้ฉีกไปแล้วอะ แล้วก็ขี้เกียจเขียนใหม่ด้วย เอาเป็นว่า ฉันอยู่ทำงานต่อสักพักแล้วกัน
ดีเลยหมอ งั้น เย็นนี้ ไปกินข้าวกันไหม
ไม่ดีกว่าค่ะ
ปฏิเสธง่ายไปปะคุณ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไมอ่ะ
ก็ ฉัน อยากเลี้ยงขอบคุณที่คุณช่วยฉันปิดคดีได้อะ อีกอย่างนะคุณกับฉันก็ยังต้องทำงานด้วยกันอีกนานนะ รู้จักกันไว้ก็ดีไง
ฉันว่า คุณกับฉันเนี่ย รู้จักกันเฉพาะ ที่ทำงานก็พอค่ะ
คุณ มันจะไปพอได้ยังไงเรา คือ ฉันก็เข้าใจคุณนะ ว่าคุณไม่ชอบตำรวจที่เคยทำงานกับคุณมาก่อนหน้านี้อะ แต่ว่าฉันอุตส่าห์จริงใจกับคุณขนาดนี้แล้วอะ คุณจะไม่ให้โอกาสฉันเป็นเพื่อนร่วมงานคุณหน่อยหรอ ถ้าคุณไม่อยากไปกับฉันสองคนเนี่ยชวนเมย์ไปด้วยก็ได้นะ